ตอนที่สี่ เฮ้ย เนี่ยใครอ่ะชอบคู่นี้บ้าง ยังไม่เม้นบอกเลย คือถ้ามีคนชอบน้อยอ่ะ เราก็อาจจะหยุดแล้วก็ไปหาเรื่องที่มันสนุกสนุกกว่านี้มา คือแสดงว่ามีคนมันไม่สนุกสำหรับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าถ้าเรากวาดสายตาอ่านเองโดยไม่ออกเสียงอ่ะ จะบอกว่ามันอ่านจบไวมากๆเลยนะทุกคน แต่อันเนี้ยเราอุตส่าห์แบบ เออ มาอ่านออกเสียง ซึ่ง เออ มันก็ มันก็ใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อยากให้ทุกคนน่ะ ได้สนุกสนานเพลิดเพลินกัน บอสรู้สึกร้อนหน้าวูบวาบและพยายามดึงมือของตัวเองออกจากมือของแพท เนื่องจากรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองมันจะกระเด็นออกมานอกอกแพทมันอันตรายนะ บอสเลยต้องใช้น้ำเสียงดุๆใส่แพท เพื่อให้แพทปล่อยมือของเขา แพทก็ถอนหายใจออกมาอย่างหงุดหงิด แต่ก็ยอมปล่อยมือของบอสออกแต่โดยดี บอสเลยรีบมาจับพวงมาลัยเอาไว้ แค่นี้ก็ต้องดุด้วยเหรอครับ แพทก็ถามขึ้นเสียงนิ่ง ก็ดูเราเล่นสิ จะให้พี่ขับรถมือเดียวได้ไง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไงฮะ บอสก็พูดเสียงอ่อนลง เมื่อเห็นว่าเด็กยักษ์ตัวโตของเขาทำท่าจะงอนเขาเสียแล้ว ตอนนี้หัวใจของบอสยังคงเต้นแรงไม่ผ่อนเบาลงเลย ทั้งสองต่างนิ่งเงียบ แพทก็มองออกไปนอกรถ บอสก็แอบมองแพทเป็นระยะ ขอโทษครับ แพทก็พูดออกมาก่อนจะหันไปหาบอส แล้วเอนหัวมาซบไหล่ของบอสเอาไว้ ทำให้บอสยกยิ้มนิดๆที่แพทรู้ตัวว่าตัวเองผิด แล้วมาขอโทษเขาแบบนี้ พี่ก็ไม่อยากดุ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าพี่ทำอะไรอยู่ บอสก็พูดเสียงอ่อนลง พร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งมาลูบหัวของแพทเบาๆ ก่อนจะพาออกไปขับรถเหมือนเดิม ส่งผมที่บ้านเสร็จแล้วพี่บอสจะไปไหนต่อ แพทก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ ก็กลับร้านสิ บอสก็ตอบกลับ ปิดร้านแล้วห้ามออกไปไหนนะครับ แพทก็พูดกำชับบอสก็หัวเราะในลำคอเบาๆ อะไร ใจคอจะไม่ให้พี่ไปเที่ยวกลางคืนบ้างเลยหรือไง บอสก็แกล้งถามอย่างขำๆ ก็ลองไปโดยไม่มีผมดูสิ ผมจะไปลากพี่บอสกลับมาให้ดู แพทก็พูดเสียงจริงจังจนบอสเงียบไปนิด พี่ไม่ไปไหนหรอก ขี้เกียจ บอสก็ตอบกลับ พอแพทกลับมา บอสก็ไม่อยากออกไปเที่ยวกลางคืนที่ไหนเลย คู่ควงคู่ขาที่เคยคบคบก็ไม่ติดต่ออีกเลย เขาอยากใช้เวลาอยู่กับแพท เหมือนที่แพทอยากอยู่กับเขา จริงๆแล้วบอสก็อยากให้แพทอยู่ด้วยทุกวัน แต่ด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร เขาไม่อยากให้พ่อแม่ของแพทไม่พอใจด้วย ให้จริงนะครับ ความจริงพี่อยู่กินข้าวเย็นที่บ้านผมก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยกลับ แพทก็พยายามที่จะพูดชวน ไว้ก่อนเถอะ พี่ต้องรีบกลับไปดูร้าน บอสก็ปฏิเสธและได้ยินเสียงฮึดฮัดจากแพทบ้าง แต่แพทก็ไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งมาถึงบ้านของแพท ฝากสวัสดีป๊ากับม้าเราด้วยนะ บอสก็พูดขึ้นเพราะเขาจอดรถอยู่ที่หน้าประตูรั้วเท่านั้น ไม่เข้าไปก่อนเหรอครับ แพทก็ถามทันที บอสก็ส่ายหน้าไปมา ไม่ละ เราเข้าบ้านเถอะ ถ้าถึงร้านแล้วพี่จะส่งข้อความมาบอก บอสก็พูดกับแพทส่งท้าย แพทก็ถอนหายใจออกมายาวๆเบาๆ ก่อนจะพยักหน้ารับ ขับรถดีๆนะครับ แพทก็พูดขึ้นก่อนจะลงจากรถไป บอสก็รอให้แพทเดินเข้าไปด้านในบริเวณบ้านก่อน เขาถึงขับรถกลับร้านของตัวเองบ้าง แพท แพท เสียงเรียกชายหนุ่มดังขึ้นในช่วงบ่ายของวันใหม่ อะไร แพทก็ขานรับอีกฝ่ายเสียงขุ่นด้วยอารมณ์หงุดหงิด ขณะที่เขากำลังนั่งกดมือถืออยู่ ทำให้หญิงสาวที่มาเรียกผงะไปเล็กน้อย และแพทเองเมื่อเห็นว่าเป็นใครก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ <sighs> โทษทีเชอรี่ แพทก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง หญิงสาวก็ยิ้มหวานออกมา ไม่เป็นไร หญิงสาวก็ตอบกลับอย่างเข้าใจ เชอรี่มีอะไรเหรอ โชกุนก็ถามกลับไป แทนแพทที่เพิ่งตอนเนี้ยกำลังหงุดหงิดอยู่ พวกเขาก็นั่งรอรุ่นพี่อยู่ที่ใต้ตึกคณะ พอดีเราจะมาตามแพทน่ะ พี่แคทเขาเรียกไปคุยเรื่องประกวดดาวเดือน หญิงสาวก็ตอบกลับ โชกุนก็หันมามองเพื่อนที่ยังคงกดมือถือโทรออกเป็นระยะระยะ ไอ้แพท พี่แคทเรียกไปทำหน้าที่ก่อนมึง โชกุนก็บอกเพื่อนออกมาเสียงจริงจัง แพทก็ขมวดคิ้วเข้าหากัน ก่อนจะถอนหายใจออกมาหนักๆ แล้วเก็บมือถือใส่กระเป๋ากางเกง โชกุนเย็นนี้พี่แผนมารับหรือเปล่า แพทก็ถามโชกุนขึ้นมา ไม่รู้ทำไมวะ โชกุนก็ถามกลับ มึงโทรไปบอกพี่แผนนะว่าไม่ต้องมารับ ให้ไปเจอกันที่ร้านพี่บอสเลย เดี๋ยวกูพามึงไปเอง แพทก็ตอบกลับทำให้โชกุนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่ก็พอเดาได้ว่าเพราะอะไร เออ โชกุนก็ตอบกลับก่อนที่แพทจะหันไปหาหญิงสาวด้วยท่าทีนิ่งๆ ไปหารุ่นพี่กันก่อน ป่ะเชอรี่ แพทก็พูดขึ้น หญิงสาวก็ยิ้มรับก่อนที่ทั้งสองจะเดินไปด้วยกัน ไอ้แพทมันเป็นอะไรวะ กูเห็นอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่ช่วงเช้าละ ตังก็ถามโชกุนขึ้นมา เมื่อเช้าแพทขับรถมาเองไม่มีใครมาส่ง ติดต่อที่รักมันไม่ได้มั้ง โชกุนก็พูดขึ้นลอยๆ พอเขาได้ยินแพทบ่นว่าติดต่อบอสไม่ได้ตั้งแต่เช้า ถึงได้อารมณ์เสียแบบนี้ หืม สาวอายุมาก <coughs> คนนั้นน่ะเหรอ แปลว่าไอ้แพทมันคงรักของมันมากเลยนะนั่น แบบนี้เชอรี่ก็อกหักสิวะ ตังก็พูดขึ้นขำๆ มึงก็พูดไปเขาอาจจะไม่ได้สนใจไอ้แพททำนองนั้นหรอก โชกุนก็พูดแทนให้หญิงสาว เพื่อนๆก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก ฝั่งของแพท เมื่อเดินมาฟังรุ่นพี่แจ้งเรื่องการประกวดดาวเดือน เขาก็ฟังไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่ เพราะจะพะวงเรื่องของบอสว่าทำไมถึงติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้า เมื่อวานหลังจากที่บอสส่งข้อความบอกเขาว่ากลับถึงบ้านแล้ว แพทก็คอลไปหาในช่วงใกล้จะปิดร้าน บอสไล่ให้เขาไปนอนก็คุยกันอีกนิดหน่อยถึงได้วางสายไป แต่พอมาตอนเช้ากลับโทรไม่ติดซะงั้น แพทก็ลองโทรไปเรื่อยๆจนบ่ายก็ยังโทรไม่ติดอยู่ดี นั่นมันก็เลยทำให้เขาไม่มีสมาธิเลยในวันนี้ แพท แพท เสียงเรียกแพทดังขึ้นย้ำๆ ครับครับ แพทก็ขานรับเมื่อเชอรี่มาจับแขนของเขาเป็นการเรียก พี่ถามว่าแพทสะดวกไหมที่จะต้องซ้อมคิวบนเวทีหลังเลิกเรียนอาทิตย์นึงน่ะ อาจจะกลับบ้านช้าหน่อยนะ รุ่นพี่ก็ถามขึ้น สะดวกครับ แพทก็ตอบกลับ ตอนนี้แพทไม่สนใจเลยว่าตัวเองเป็นที่สนใจของรุ่นพี่และรุ่นเดียวกันทั้งชายหญิงมากแค่ไหน โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปรวมตัวกับดาวเดือนคณะอื่นๆนะ ตอนนี้ไปนั่งกับเพื่อนๆได้แล้ว รุ่นพี่ก็บอกกลับก่อนที่แพทจะกลับไปนั่งกับโชกุน มึงโทรบอกพี่แพนแล้วใช่ไหม แพทก็ถามโชกุนขึ้นมา หลังจากที่รุ่นพี่ปล่อยให้กลับบ้านได้แล้ว ยัง โชกุนก็ตอบกลับ ทำไมไม่โทรวะ แพทก็ถามกลับ ตอนนี้เขาใจร้อนมากพอสมควร เพราะอยากไปหาบอสเร็วๆ โชกุนก็ทำหน้าบึ้งๆ แล้วทำไมกูต้องโทรด้วยล่ะ เขายังไม่เห็นจะโทรมาหากูเลย มึงไปหาพี่บอสเถอะ เดี๋ยวกูกลับเอง โชกุนก็ตอบกลับ ทำให้แพทรู้ว่าโชกุนคงงอนอะไรแพนแน่ๆ ไม่ต้องไปกับกูนี่แหละ เดี๋ยวกูไปส่งบ้าน แพทก็พูดพร้อมกับล็อกคอเพื่อนสนิทตัวเองเดินไปที่รถ ท่ามกลางสายตาของหลายๆคน ไอ้แพทไอ้ควายกูหายใจไม่ออก โชกุนก็ทุบแขนแพทอย่างเคืองๆ ที่แพทรัดคอเขาเสียแน่น แพทก็คายแขนตัวเองออกนิดหน่อย เมื่อถึงรถก็ปล่อยให้โชกุนขึ้นไปนั่งประจำที่ มึงหงุดหงิดเรื่องติดต่อพี่บอสไม่ได้ใช่ไหม โชกุนก็ถามขึ้น ขณะที่แพทกำลังขับรถไปที่ร้านของบอส เขาจำเส้นทางได้ดี อืม แพทก็ตอบรับในลำคอ ก่อนที่เสียงมือถือของโชกุนจะดังขึ้น เด็กหนุ่มกดรับและโวยวายใส่มือถือ แพทเองก็ไม่ได้สนใจจะฟังเพื่อนตัวเองโวยวายใส่คนปลายสายสักเท่าไหร่นัก ใจของเขาตอนนี้ลอยไปถึงร้านของบอสแล้ว แกรก เสียงเปิดประตูเข้าร้านดังขึ้น ทำให้บอสเงยหน้ามองในทันที ก่อนจะยิ้มออกมาน้อยๆ ไงแพท ไงโชกุน มาด้วยกันเหรอครับ บอสก็ทักทั้งแพทและโชกุน เพราะโชกุนเองก็เคยมาที่ร้านของเขาบ่อยๆและสนิทกับเขาพอสมควร พรึบ อะไร แพท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปไหน บอสก็พูดขึ้นอย่างงุนงง เมื่อจู่ๆ แพทก็เดินตรงมาดึงแขนของเขาพาเข้าไปในห้องรับแขกด้านในทันที โชกุนก็นั่งแทนที่บอสอย่างรู้หน้าที่ แพทเป็นอะไร ปล่อยแขนพี่ พี่เจ็บ บอสก็พูดกับแพทด้วยน้ำเสียงเข้มเล็กน้อย เพื่อให้เด็กหนุ่มปล่อยแขนของเขา แล้วแพทก็หันไปจ้องหน้าบอสเขม็งเลย มือถือไปไหน แพทก็ถามขึ้นเสียงเข้ม บอสก็มองหน้าพูด แพทก็มองหน้า เอ้ย บอสก็มองหน้าแพทนิ่งๆ พูดใหม่สิ พูดดีๆ บอสก็บอกออกมาเสียงนิ่ง แพทก็เสยผมตัวเองขึ้นอย่างหงุดหงิด มือถือพี่บอสไปไหน ทำไมผมโทรติดต่อพี่ไม่ได้ แพทก็ถามเสียงอ่อนลงกว่าเดิม แต่ก็แฝงไปด้วยความหงุดหงิดอยู่ดี บอสก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เอาไปเปลี่ยนหน้าจอ เมื่อเช้าพี่ทำหล่น หน้าจอมันแตก ก็เลยเอาไปทิ้งไว้ที่ร้านคนรู้จัก นี่กะว่าจะไปเอาเหมือนกัน แต่ยุ่งๆ ก็เลยยังไม่ได้ไปเอาสักที ทำไมหรอ บอสก็ถามกลับ แพทก็นิ่งไปนิดก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟา <sighs> ผมติดต่อพี่ไม่ได้ พี่รู้ไหมว่าผมเป็นห่วงพี่มากแค่ไหน แพทก็บ่นขึ้นมาทันที แต่ก็รู้สึกโล่งใจเมื่อรู้ว่าที่ติดต่อบอสไม่ได้เป็นเพราะบอสเอามือถือไปซ่อม แล้วทำไมไม่โทรเข้าเบอร์ร้าน บอสก็ถามต่อพร้อมกับนั่งลงข้างแพททำให้แพทชะงักไปนิด ไอ้ควายแพทเอ้ย ทำไมมึงไม่โทรเข้าเบอร์ร้านวะ แพทก็ด่าตัวเองในใจเมื่อนึกได้ว่าบอสมีเบอร์ร้านด้วย เด็กหนุ่มก็ยิ้มออกมานิดๆก่อนจะกอดเอวของบอสพร้อมกับเอาหน้าซุกไหล่ของบอส ผมลืมนี่ครับ ตอนนั้นเป็นห่วงพี่บอสจนลืมนึกถึงเรื่องเบอร์ร้านไปเลย แพทก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ บอสก็ส่ายหน้าไปมาอย่างอ่อนใจแต่ก็นึกเอ็นดูแพทอยู่ดี แล้วก็เลยมาหงุดหงิดใส่พี่เนี่ยนะ เด็กนิสัยไม่ดีเอ้ย บอสก็หันไปขยี้หัวของแพทไปมาอย่างหมั่นเขี้ยว แพทก็ปล่อยให้บอสขยี้หัวได้ตามใจ แล้วนี่ลากโชกุนมาด้วยได้ยังไง แล้วไอ้แผนไม่ได้ไปรับโชกุนหรอกหรอ บอสก็ถามกลับ เขารู้ทุกอย่างอยู่แล้วว่าแพทกับโชกุนเรียนด้วยกัน เดี๋ยวก็คงมารับที่นี่เองแหละครับ แพทก็บอกกลับก่อนจะล้มตัวลงนอนหนุนตักของบอส โดยจับมือของบอสไปกุมเอาไว้ นี่พี่ต้องออกไปดูร้าน บอสก็พูดยิ้มยิ้มเมื่อเห็นแพทมาอ้อนเขาแบบนี้ ให้ไอ้โชกุนมันดูแทนไปก่อน ผมอยากนอนหนุนตักพี่บอส แพทก็พูดออกมาพร้อมกับเอามือของบอสมาวางตรงตำแหน่งหัวใจของตัวเอง <laughs> ไปทำอะไรมาหัวใจเต้นแรงเชียว บอสก็ถามขึ้นยิ้มยิ้มแพทก็เงยหน้าไปมองบอส แล้วพี่บอสล่ะ ตอนนี้หัวใจเต้นแรงไหม แพทก็ถามพร้อมกับมองหน้าบอสด้วยสายตาที่จริงจัง หัวใจก็ต้องเต้นสิ พี่ยังไม่ตายนะ บอสก็พูดกลบเกลื่อนความรู้สึกบางอย่างในใจ แพทก็ยังคงนอนมองหน้าบอสนิ่งๆ ผมไม่ได้ถามว่าหัวใจพี่บอสยังเต้นอยู่หรือเปล่า ผมถามว่าเต้นแรงไหม แพทก็ถามออกมาอย่างช้าๆ และเน้นทุกคำ ก็เต้นปกตินี่ พี่ว่าพี่ออกไปดูลูกค้าก่อนดีกว่าให้โชกุนเฝ้า แล้วเกรงใจ บอสก็หาเรื่องที่จะเลี่ยงไปจากตรงนี้ ใช่ว่าเขาไม่อยากให้แพทอ้อน แต่ มันไม่ดีกับหัวใจของบอสสักเท่าไหร่ บอสทำท่าจะจับหัวของแพทให้ลงจากตักของตัวเอง แต่แพทก็ขืนเอาไว้ไม่ยอมยกหัวขึ้น แพท บอสก็เรียกแพทเสียงเข้ม ผมอยากนอนอยู่แบบนี้สักพักไม่ได้หรอครับ หรือว่าพี่พอพี่บอสรังเกียจ แพทก็ถามกลับ ทำให้บอสชะงักไปนิด บ้าน่ะ พี่จะรังเกียจเราทำไม แต่พี่ต้องดูร้าน บอสก็พยายามหาข้ออ้าง ให้ไอโชกุนดูไปก่อน วันนี้ผมเหนื่อยมากเลย ขอเติมพลังด้วยการนอนหนุนตักพี่บอสหน่อยนะครับ แพทก็พูดเสียงอ้อน ก่อนจะพลิกตัวหันหน้าเข้าหาหน้าท้องของบอส ทำให้บอสหายใจไม่ทั่วท้องสักเท่าไหร่ แพทก็เอาหน้าซุกไปกับท้องของบอสพร้อมกับหลับตาลง บอสก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะยอมให้เด็กยักษ์เอาแต่ใจนอนหนุนตักของเขาไปก่อน บอสก็นั่งลูบเส้นผมของแพทเบาๆ ไหนบอก แต่ก็ยังอ้อนพี่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะ บอสก็พูดเสียงแผ่วพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ แต่ในใจของเขามันเจ็บปวดไม่น้อยเลย อยู่ใกล้กันแต่ไม่สามารถแสดงท่าทีอะไรออกมาได้มากนัก จากตอนแรกที่เคยคิดว่าถ้าแพทกลับมาเมืองไทยเขาจะลองจีบแพทดูสักที แต่ตอนนั้นเขาวาดภาพแพทเอาไว้ว่ายังเป็นเด็กน้อยตัวเล็กน่ารัก และไร้เดียงสาสำหรับเขา แต่พอแพทกลับมาในคราบของหนุ่มหล่อตัวสูงใหญ่ ทำให้บอสต้องเก็บความคิดนั้นเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ และเขาเองก็รับรู้ได้ถึงความฮอตความเป็นที่นิยมของแพทเป็นอย่างดี นั่นทำให้บอสคิดว่าเขาไม่ควรดึงแพทลงมาในวังวนความรักแบบนี้ เขาคิดว่ายังไงแพทก็คงต้องชอบผู้หญิง คงไม่มีทางมาชอบผู้ชายที่แก่กว่าอย่างเขาแน่นอน บอสคิดว่าแพทอายุยังน้อยยังต้องเจออะไรอีกเยอะ แครก เสียงเปิดประตูเข้ามาด้านในดังขึ้นหลังจากที่บอสนั่งเป็นหมอนให้แพทหนุนอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง บอสก็หันไปมองก็เห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทของเขานั่นเอง ไรวะ แพทหลับหรือไง แผนก็ทักขึ้น พร้อมกับชะโงกหน้ามองแพทที่นอนหลับตาหนุนตักบอส อืม มึงมารับโชกุนเหรอวะ บอสก็ถามกลับไปแบบเสียงไม่ดังเท่าไหร่ เออ นั่งหน้าบูดเป็นตูดลิงอยู่ที่โต๊ะคอมนั่นแหละ แผนก็พูดขึ้นอย่างขำๆ มาแล้วเหรอครับพี่แผน เสียงของแพทก็ดังขึ้นพร้อมกับลืมตาขึ้นมา ความจริงแพทไม่ได้หลับสนิทหรอก เขาแค่พักสายตาเท่านั้น ไงไปทำอะไรมาดูเหนื่อยๆนะ แผนก็ถามขึ้นยิ้มๆ แพทจึงขยับลุกขึ้นนั่ง แล้วแต่ยังเอนหัวไปซบไหล่ของบอสอยู่ ก็ประชุมเรื่องประกวดดาวเดือนนี่แหละครับ เห็นว่าพรุ่งนี้จะต้องไปซ้อมขึ้นเวทีอะไรก็ไม่รู้กับคณะอื่นอีก แพทก็บ่นๆๆออกมาอย่างเซ็งๆ หึๆ นี่ถ้าได้ตำแหน่งเดือนมหาลัยนะ คงฮอตมากกว่านี้แน่ๆ แผนก็พูดขึ้นพร้อมกับมองหน้าบอสไปด้วย บอสก็นิ่งเงียบไปนิด เมื่อนึกถึงว่าถ้าแพทเป็นเดือนมหาลัยคงมีคนเข้าหามากขึ้น ได้เจอสังคมคนใหม่ๆมากขึ้นแน่นอน ฮอตอะไรกันพี่แผน แพทก็บอกปัดพร้อมกับมองเสี้ยวหน้าของบอสเช่นเดียวกัน นี่จะพาโชกุนกลับเลยหรือว่าจะไปไหนก่อน บอสก็ถามแผนเพื่อเปลี่ยนเรื่องคุย คงจะพาไปหาที่ทำให้หายอารมณ์เสียก่อนแล้วค่อยพากลับบ้านไม่งั้นเหวี่ยงกูข้ามวันข้ามคืนแน่นอน แผนก็พูดออกมาอย่างขำๆ บอสก็พยักหน้ารับก่อนที่จะพากันลุกเดินออกจากหน้าหรือลุกเดินมาที่หน้าร้าน แผนก็เดินไปพูดคุยกับโชกุนเล็กน้อย กูกลับก่อนนะไอ้แพท เจอกันพรุ่งนี้ ผมไปก่อนนะครับพี่บอส โชกุนก็บอกลาเพื่อนและยกมือไหว้บอส ก่อนจะเดินฮึดฮัดฮึดฮัดไม่รอแผนออกไปนอกร้าน <laughs> โชกุนมันคงเอาแต่ใจสุดๆไปเลยนะครับ แพทก็พูดขึ้นอย่างขำๆ เมื่อเห็นท่าทางของเพื่อนสนิทวัยเด็กของเขา ไม่ได้ดูตัวเองเลยนะ เราเองก็เอาแต่ใจเหมือนกันนั่นแหละ บอสก็แซวแพทกลับไปบ้าง ผมก็เอาแต่ใจกับพี่บอสนี่แหละครับ แพทก็พูดพร้อมกับยืนกอดบอสจากทางด้านหลัง บอสก็รีบดิ้นออกจากอ้อมกอดของแพททันทีทำให้แพทหน้ามุ่ยลง อะไรอ่ะพี่บอส แพทก็โวยแบบไม่ดังมากนัก ดูด้วยว่าอยู่ไหน อ้อนไม่ดูสถานที่เลยนะเราน่ะ บอสก็พูดพร้อมกับดีดหน้าผากของแพทแบบไม่แรงมากนัก เพราะแพทเล่นกอดเขาภายในร้านที่มีเด็กวัยรุ่นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์กันเต็มไปหมด แถมหลายคนยังมองมาที่เขากับแพทอย่างสงสัยอีก บอสก็เดินมานั่งที่เก้าอี้ประจำเครื่องหลักของตัวเอง แพทก็เดินตามมาติดๆ ไม่กลับบ้านหรือไง บอสก็ถามขึ้นเมื่อนึกได้ ผมจะพาพี่บอสไปเอามือถือก่อนแล้วค่อยกลับ แพทก็ตอบกลับทำให้บอสนึกได้ว่าตัวเองลืมเรื่องมือถือไปสนิทเลย เออจริงด้วย งั้นเดี๋ยวไปเอามือถือก่อน แพทอยู่เฝ้าร้านให้พี่ได้ไหมล่ะ บอสก็ถามเด็กหนุ่มตัวโตข้างๆเขา ไม่ ผมจะไปกับพี่บอสด้วย แพทก็บอกออกมาเสียงจริงจัง บอสก็ลังเลเล็กน้อยก่อนจะหันไปหาเด็กที่ตัวเองไว้ใจได้ ไอ้นิว ไอ้นิว ดูร้านแทนพี่ก่อนนะ พี่จะไปเอามือถือ ได้ครับพี่บอส ซื้อขนมมาฝากผมด้วย เออเออเออ บอสก็ตอบรับก่อนจะเดินขึ้นไปบนห้อง เพื่อเอากระเป๋าสะพายข้างของตัวเอง แล้วก็เดินมาหาแพทที่รออยู่หน้าร้าน ซึ่งกำลังคุยกับนิวอย่างถูกคอ คุยอะไรกัน บอสก็ถามขึ้นด้วยสีหน้างงๆ คุยเรื่องเกมนะครับ พี่บอสเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมไปรอที่รถละกัน แพทก็บอก บอสจึงพยักหน้ารับก่อนจะเดินออกไปที่หน้าร้าน เอากุญแจมาเดี๋ยวพี่ขับให้เอง ผมขับเอง พี่บอสนั่งสบายๆไปเถอะครับ แพทก็พูดกลับ ก่อนจะขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ บอสเลยจำต้องไปนั่งข้างๆอย่างเลี่ยงไม่ได้ <sighs> ความจริงน่าจะให้พี่ขับมากกว่านะ ทำไมล่ะครับ ก็เราไม่ชินทางไม่ใช่หรอ พี่ขับน่าจะปลอดภัยกว่า พี่บอสไม่ต้องห่วง ผมไม่ทำให้พี่บอสต้องเจ็บตัวหรอก ผมโตพอที่จะดูแลปกป้องพี่บอสได้แล้วนะ แพทก็พูดออกมาแล้วก็หันหน้ามามองบอสเล็กน้อย บอสก็นิ่งเงียบไม่ตอบอะไร เขาบอกให้แพทขับรถไปยังห้างที่อยู่ไม่ไกลจากร้านของบอสเท่าไหร่ เมื่อไปถึงบอสก็นำแพทไปที่ร้านขายมือถือร้านใหญ่แห่งหนึ่ง นึกว่าจะไม่มาเอาเครื่องซะแล้วนะบอส พี่กะว่าถ้าพี่ปิดร้านแล้วบอสไม่มาเอา พี่จะเอาไปให้ที่ร้านแล้วนะเนี่ย เสียงของชายหนุ่มเจ้าของร้านทักขึ้นเมื่อเห็นบอส ผมยุ่งๆนะพี่วิทย์ แล้วก็เกือบลืมกันเหมือนกัน บอสก็ตอบกลับยิ้มๆก่อนจะนั่งที่เก้าอี้หน้าตู้กระจกโชว์มือถือ ส่วนแพทก็ยืนซ้อนบอสอยู่ด้านหลัง เจ้าของร้านก็มองมาที่แพทอย่างงงๆ มาด้วยกันนะพี่ บอสก็บอกให้วิทย์หายสงสัย อ๋อ รอแป๊บนะ พี่เอาเครื่องให้ก่อน เจ้าของร้านก็พูด ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำงานเล็กๆ สนิทกับเจ้าของร้านเหรอครับ แพทก็ถามเสียงนิ่ง อืม สนิทมาตั้งแต่สมัยพี่เรียนมหาลัยแล้ว เวลาซื้อมือถือหรือมือถือเป็นอะไรก็มาร้านนี้ตลอด ทำไมเหรอ บอสก็ถามกลับ แพทก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ตั้งแต่มหาลัยแล้วทำไมผมไม่เห็นรู้จักเลย แพทก็ถามกลับ เพราะตอนที่บอสอยู่มหาลัยแพทก็ไม่ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกในช่วงนั้น แล้วทำไมแพทต้องรู้จักล่ะ บอสก็ถามกลับอย่างงงๆ ผมต้องการรู้จักทุกคนในชีวิตพี่บอสแหละครับ แพทก็ตอบกลับเสียงนิ่ง บอสก็มองหน้าแพทด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่ถามอะไรต่อ เพราะเจ้าของร้านเอามือถือออกมาให้แล้ว ลองเล่นดูก่อนบอสว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหม ยังดีที่จอในไม่แตกนะ โอเคแล้วพี่วิทย์ เท่าไหร่ครับ สามพันสาม แต่พี่ไม่เอา เลี้ยงเหล้าพี่วันหนึ่งโอเคไหม วิทย์ก็บอกออกมาอย่างขำๆ เพราะเขากับบอสเคยไปนั่งกินเหล้าด้วยกันบ่อยๆ รวมทั้งแผนด้วย ถึงได้สนิทกันดี บอสเองก็ยิ้มรับ ผมว่าเลี้ยงเหล้าน่าจะแพงกว่า สามพันสาม นะพี่วิทย์ บอสก็แซวกลับไป เฮ้ย พี่ดื่มไม่เยอะหรอก ว่าไง ไปไหม วิทย์ก็ชวนขึ้นมาอีกครั้ง บอสก็กำลังจะตอบ แต่มือแก่งของคนด้านหลังก็วางเงินไป สามพันสาม พอดีเป๊ะบนเคาน์เตอร์กระจกซะก่อน ทำให้บอสหันไปมองแพทอย่างงงๆ ไม่ไปครับ พี่บอสไม่ว่าง นี่ครับค่าเปลี่ยนจอมือถือ แพทก็พูดขึ้นเสียงนิ่งๆ ก่อนจะดึงมือบอสให้เดินออกจากร้านขายมือถือของวิทย์อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความงงของวิทย์และบอส แพทแพทแพทหยุดก่อนเดี๋ยว บอสก็รีบเรียกแพทที่ลากเขาเดินดุมๆๆไม่สนใจว่าบอสจะเดินตามทันหรือเปล่า แพทอะตัวสูงกว่าจึงก้าวได้ยาวกว่า ทำให้บอสต้องรีบสาวเท้าให้เร็วขึ้น บอสก็ขืนตัวเองเอาไว้ ทำให้แพทหันมามองบอสด้วยสายตาขุ่นๆ อะไรของเราเนี่ย พี่คุยกับพี่วิทย์อยู่นะ แล้วพี่จะคุยอะไรกันนักหนาครับ มือถือก็ได้แล้วก็จ่ายเงินไปสิ อีกอย่างผมหิวข้าวแล้วด้วย แพทก็พูดออกมาแบบเสียงขุ่นๆ คิ้วทั้งสองข้างก็ขมวดเข้าหากัน บอสก็มองหน้าแพทด้วยสายตาดุดุ แพทเสียมารยาทรู้ตัวบ้างไหมครับ ถ้าหิวก็บอกพี่ดีๆว่าหิวไม่ใช่ลากพี่ออกมาแบบนี้ ไหนบอกว่าโตแล้วไง ทำไมยังทำตัวเหมือนเด็กๆไปได้ บอสก็ต่อว่าแพทออกมาแบบเสียงจริงจัง แพทก็ฮึดฮัดฮึดฮัดเล็กน้อย เขารู้ตัวว่าบางทีเขาก็เผลอทำตัวเด็กใส่บอส แต่จะให้ทำไงอ่ะ ในเมื่อเขาหวงบอสมากจนลืมตัว เขาไม่ชอบให้บอสไปยืนยิ้มหัวเราะไปไหนมาไหนกับคนอื่นที่ไม่รู้จักและไม่รู้นิสัยใจคอ แพท บอสก็เรียกแพทที่ยืนหน้าบึ้งอีกครั้ง แพทก็ไม่พูดอะไร เพราะเขากำลังนับหนึ่งถึงสิบในใจ พยายามที่จะลดอารมณ์หงุดหงิดของตัวเองอยู่ แต่ก็กลายเป็นบอสเองที่อดจะเอาใจแพทไม่ได้ ทั้งๆที่แพทเพิ่งทำเรื่องเสียมารยาทไป หิวอะไร อยากกินอะไร บอสก็ถามเสียงอ่อนลง สเต็ก แพทก็ตอบกลับสั้นๆ บอสก็ถอนหายใจเบาๆ งั้นกินซานตาเฟ่ละกันนะ บอสก็เสนอขึ้น แพทก็พยักหน้ารับ ก่อนที่บอสจะพาแพทเดินไปยังร้านสเต็กโดยที่มือทั้งสองคนยังจับกันไว้อยู่ ซึ่งบอสเองก็ลืมตัวไปว่าแพทไม่ใช่เด็กเล็กๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่เขาจะต้องพาเดินจูงไปทุกที่ แพทเองก็ไม่ทักท้วง ถึงแม้ว่าเขาจะย้ำบอกกับบอสว่าเขาโตแล้ว แต่เรื่องที่บอสจับมือพาเขาเดินแบบนี้ มันทำให้แพทยิ้มออกมาได้บ้างแบบแฮปปี้สุขใจ ลืมเรื่องที่หงุดหงิดไปเลย